มีหลักธรรมะ สั้นๆนะ ที่จะนำมาบอกกันนะในโอกาสนี้ นะเกี่ยวกับ ความตาย นะความตายเป็นสิ่งที่ ปุถุชนทั้งหลาย หวาดกลัว นะเพราะฉะนั้น ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับเนี่ยจะทำทุกวิถีทาง ที่จะ ให้ความตายนั้น ปรากฏได้ช้า นะ หรืออาจจะใช้คำว่า หลีกเลี่ยง นะที่จะไม่ตาย นะอย่างเช่นการคดคิดค้นหา ยา นะที่จะมาชะลอความตายนะอย่างนี้เป็นต้น นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยความตายเป็นสิ่งที่ ทุกคนนะต้องได้ประสบ เพราะทุกคนเกิดมาแล้วเนี่ย นะ จะต้องไปสู่สิ่งที่เรียกว่าความตาย นะ ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับทั้งหลายก็เลยกลัว ความตาย ก็เลยหาวิธีที่จะชะลอความตายหรือหลีกเลี่ยงความตาย นะซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ นะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย นะ ทุกคนกลัวตาย แต่ไม่มีใคร กลัวต้นเหตุ ของความตาย ก็คือความเกิด นะ ทันทีที่ได้เกิด นะจะต้องมีความตายแถมมาด้วย เสมอ นะเพราะนั้นพระศาสดา นะจึงมาตรัสรู้นะเมื่อพระองค์ รู้ว่านะสิ่งที่เรียกว่าความทุกข์ สามประการปรากฏอยู่แล้วในโลกก็คือ ความแก่ความเจ็บความตายนะพระองค์ได้ตรัสว่า ถ้าทุกข์ทั้งสามประการคือความแก่ความเจ็บความตายไม่ปรากฏอยู่ในโลกแล้วไซ ตถาคตก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาตรัสรู้ นั่นพระองค์มาตรัสรู้เพื่อ แก้ในสิ่งที่เรียกว่า ความแก่ความเจ็บ ความตาย ดังนั้นการแก่เจ็บตายจะปรากฏ นะมีเหตุก็คือการเกิด นะเพราะฉะนั้นถ้าเรา มาหยุดยั้งที่การเกิดได้ นะการตาย ก็จะไม่ปรากฏ ก็เพราะว่าไม่มีการเกิด ปรากฏนะเมื่อเกิดไม่ปรากฏ เสื่อมก็จะไม่ปรากฏเมื่อเสื่อมไม่ปรากฏนะตายก็จะไม่ปรากฏ นะ ตอนนั้นร่างกายของคนเราเนี่ยเกิดครั้งเดียว นะย่อมไปสู่ความเสื่อม นะและไปสู่ความตายครั้งเดียว นะแต่ถ้าประพฤติปฏิบัติตามที่พระพุทธองค์สั่งสอนมา การตาย ในครั้งนี้จะเป็นการตายในครั้งสุดท้ายหรือจะเป็นการตายที่จะต้องไปเกิดโดยมีระยะเวลากำหนดที่แน่นอนว่าจะต้องเกิดขึ้นอีกกี่ครั้ง ตายอีกกี่ครั้ง นะจะไม่ลงไปสู่สังสารวัฏที่มีการเกิดการตายนับครั้งไม่ถ้วน นะ จึงให้มา แก้กันที่ความเกิด นะเพราะนั้นการเกิดในทางกายเนี่ยมันเกิดหนึ่งครั้งตายหนึ่งครั้ง แต่ความเกิดในทาง ปฏิจจสมุปบาท เกิดนับครั้งไม่ถ้วนนะเมื่อปรากฏผัสสะปรากฏเมื่อผัสสะปรากฏความเกิด ก็ปรากฏ เมื่อไม่มีสติรู้ทันผัสสะ ในการเกิดที่ว่านี้คือการเกิดของความเป็นตัวตน นะเมื่อเกิดความเป็นตัวตนก็ต้องมีของตนเมื่อมีของตนก็ต้องมีการพลัดพรากจากของตน นั่นแหละเขาเรียกว่าความดับหรือความตาย เพราะฉะนั้นให้มาฝึกตายก่อนตายก็คือตายจากความเป็นตัวตนเสียก่อนที่ร่างกายนี้จะแตกทำลายจริงๆนะนั้นหนทางที่จะแก้ความเป็นตัวตน ได้มีหนทางเดียวก็คืออริยมรรคมีองค์แปดเท่านั้น ก็คือสัมมาทิฏฐินะสัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาชีวะ สัมมาวายามะสัมมาสติและสัมมาสมาธิ องค์แปดประการนี้แหละเป็น หนทางปฏิบัติเพื่อให้ดับไม่เหลือแห่งทุกข์นะ นี่คือธรรมะสั้นๆที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะขอให้ติดตามธรรมะสั้นๆและมีประโยชน์ในโอกาสต่อไป และที่สำคัญให้กดติดตามด้วยครับ